รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี เปิดแล้ว โกโฮเซลขยายอาณาจักรค้าส่งอาหารเปิดสาขา หก ที่รังสิต เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารโกโฮเซล ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารโกโฮเซล ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดโฮเซลจำกัด ในเครือเซ็นทรัลรีเทล ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เปิดสาขาลำดับที่ หก สาขารังสิต ใกล้ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่างเป็นทางการ บรรยากาศพิธีเปิดศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหาร มีคุณสุชาดาอินทิจารกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจในประเทศไทยและต่างประเทศ บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดโฮเซลจำกัด ในเครือเซ็นทรัลรีเทล คุณจิตตินันท์หวังหลี กรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจและการตลาด ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และพันธมิตรธุรกิจ แขกผู้มีเกียรติ ร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดศูนย์การค้าใหม่พื้นที่รังสิต สำหรับโกโฮเซล ศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารเพื่อผู้ประกอบการ เพราะโดยรอบมีผู้ประกอบการร้านอาหาร ผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจอาหาร ตลอดจนร้านค้าปลีกขนาดเล็กหรือโชห่วย ตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสตรีทฟู้ด กลุ่มอาหารตามสั่ง อาหารจานเดียว ร้านกาแฟ คาเฟ่ ถือได้ว่ามีความหนาแน่นเป็นพิเศษ สอดคล้องกับจำนวนประชากรที่อาศัยในย่านดังกล่าว ซึ่งสาขานี้มีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร มีสินค้ากว่า สองหมื่น รายการ มีแผนกอาหารสดขนาดใหญ่ ที่จะทำให้ทุกคนประทับใจกับความเป็น King of Fish อาหารแช่แข็ง ขนาดใหญ่ครบครัน ข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องปรุงรส และสินค้าอุปโภคบริโภคจากในไทยและทั่วโลกมากมาย ที่จะสร้างโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆให้ผู้ประกอบการทุกคน โกโฮเซลได้ศึกษาความต้องการของผู้ประกอบการร้านอาหาร ร้านค้าปลีกขนาดเล็ก พบว่าลูกค้าไม่เพียงต้องการสินค้าคุณภาพในราคาขายส่งเท่านั้น แต่ยังต้องการประสบการณ์ใหม่ๆที่จะช่วยเติมเต็มความรู้ ไอเดีย ที่หลากหลายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับร้านของตนเองในมิติอื่นๆด้วย เราจึงไม่ได้เป็นแค่ศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหาร แต่ยังเป็นเหมือน community ให้ผู้ประกอบการได้เข้ามาพบเจอบริการที่หลากหลาย โกโฮเซลสาขารังสิต ได้รับการออกแบบให้มีความครบครัน ด้วยร้านค้าและบริการที่เข้ามาเพิ่มเติมสีสันและจุดประกายความคิดในการทำธุรกิจ อาทิโกเฟ่ มุมอาหารและเครื่องดื่มที่คนชื่นชอบ หลังเปิดตัวครั้งแรกที่สาขาพระรามสอง ซึ่งมีเมนูยอดนิยม อย่างไก่ย่าง ซี่โครงหมูบาร์บีคิว ไอศครีมซอฟต์เซิร์ฟ บีเวอเรจโซลูชั่น คลังไอเดียดีๆ ที่มีสูตรเครื่องดื่มมาชงชิมกันแก้วต่อแก้ว พร้อมแจกสูตรไปสร้างกำไรให้อีก ร้านค้าพันธมิตรอาทิ อเมซอน อันตี้แอน ยอดซา ห้องเวิร์กช็อป ที่จะมีหลักสูตรอาชีพและความรู้ดีๆมาอัปเดตในช่วงเปิดสาขา เปิดพื้นที่ให้โอท็อปและสินค้าท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานีจำนวน สิบสี่ ร้านค้า มาร่วมออกบูธจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สามถึงแปด เมษายน เปิดโอกาสสร้างรายได้ให้กับ เอส เอ็ม ในพื้นที่ รวมถึงนำผักสลัดจากน้องๆ ผู้บกพร่องทางสติปัญญา ในศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพราชานุกูล บางพูน จังหวัดปทุมธานี มาจำหน่ายที่แผนกผักสด ส่งเสริมการสร้างทักษะพื้นฐานการทำงาน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายส่งเสริมการสร้างอาชีพที่มั่นคง ให้กับคนในท้องถิ่นและกลุ่มเปราะบาง ในวันที่มีการผลักดันการเติบโตด้านการท่องเที่ยว ตลอดจนส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารอย่างมากมาย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ทำให้เกิดปัจจัยบวกที่เอื้อต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้ประกอบการร้านอาหาร ร้านค้าปลีกขนาดเล็ก ที่ต้องการเตรียมความพร้อม รองรับกำลังซื้อที่จะเกิดขึ้น โกโฮเซลจึงเป็นจุดหมายใหม่ที่จะมาเติมเต็มและสร้างโอกาสในการทำธุรกิจให้เติบโตและมั่นคงไปด้วยกัน สำหรับผู้สมัครสมาชิกใหม่โกโฮเซลสาขารังสิต จะได้รับคูปองส่วนลดมูลค่ารวม หนึ่งพัน บาท และพิเศษสำหรับสมาชิกเดอะวัน ใช้เพียง ห้าร้อย คะแนน แลกส่วนลดเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท เฉพาะสาขารังสิต เมื่อซื้อสินค้าอย่างต่ำ สองพัน บาท ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้ทั้งหน้าร้าน หรือทางออนไลน์ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เซ็นทรัลฟู้ดโฮลเซล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เมมเบอร์ชิพ ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน